สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับดราก้อนบอลแซด อันนี้นะครับจะเป็นโอเดนย่า X โอโตรินะครับผมนี่ครับผมได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ1กล่องนะครับของเราวันนี้นี่ครับแถมฟรีของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุดเอ๊ะมันเป็นยังไงนะครับของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุด เอ๊ะมันเป็นอะไรกันเอ่ยนี่ครับแถมฟรีของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุดด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ผมเดาว่ากลมๆแบบนี้น่าจะเป็นเหรียญแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับแล้วเราจะได้รู้ไปพร้อมกันแล้วครับว่าของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ว่าเป็นยังไง แกะกันก่อนเลยครับ นี่ครับ เปิดกล่องออกมา เราก็จะพบกับขนมโอโตริทั้งหมด12ซองนะครับนี่ครับ12ซองด้วยกันนะครับภายใน1กล่องนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวขอแยกออกมาเพื่อความสวยงามสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะได้มาดูพร้อมกันนะครับว่าแถมฟรีของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุดนี้มันเป็นยังไงกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวเรียงขนมเพื่อความสวยงามสักครู่เดียวครับ ตอนนี้ก็จัดเรียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนี่ครับซองขนมโอโตรินะครับผม นี่นะครับซองแดงๆแบบนี้นะครับแล้วด้านหลังซองขนมนะครับก็มีซองใส่ของเล่นอยู่นะครับทุกคนนี่ครับวงกลมๆแบบนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นซองใส่เหรียญแน่นอนนะครับผมนี่ครับมีอยู่1ซองนะครับทุกด้านหลังซองขนมนะครับผมจะมีซองแบบนี้ติดอยู่1ซองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะซองใส่ของเล่นกันออกก่อนนะครับแล้วเราจะได้แกะลุ้นไปพร้อมกันเลยครับว่าซองนั้นใส่อะไรไว้กันแน่นะครับผม ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเดี๋ยวผมขอตัวแกะสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเราจะได้มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็แกะออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับซองเงินแบบนี้ของเรานะครับผมเป็นซองใส่ของเล่นนะครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับทั้งหมด12ซองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับทุกคนแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าด้านในนั้นจะเป็นเหรียญแบบที่ผมคาดการไว้หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นอะไรกันแน่เราจะได้มาดูไปพร้อมๆกันแล้วครับเริ่มกันที่ซองแรกเลยครับผมซองนี้เป็นอะไรโอ้ ผมเห็นแล้วครับเป็นเหรียญจริงๆครับทุกคนนี่ครับเป็นเหรียญกระดาษดราก้อนบอลนะครับนี่ครับ เหรียญแรกจะเป็นนัปปะนะครับผม นี่ครับผมนัปปะนะครับ ชาวไซย่านะครับผม เป็นเหรียญกระดาษแบบนี้นะครับผมกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคำว่าดราก้อนบอลนะครับผมเป็นเหรียญกระดาษทำได้ดีนะครับผม นี่ครับนัปปะนะครับเหรียญแรกของเราเหรียญที่2ก็เป็นเทพเจ้ามังกรของดาวนาเมกนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมดราก้อนบอลแซดนะครับ ถือว่าทำได้สวยดีนะครับ น่าสะสมไปอีกแบบหนึ่งนะครับเหรียญใหญ่ดีด้วยนะครับผมเรามาดูซองที่2ต่อเลยครับ ซองนี้เป็นอะไรเอ่ย เราจะได้เป็นอะไรเอ่ยนะครับผม หนึ่งซองก็มี2เหรียญนะครับผมนี่เราได้เป็นโงกุลร่างซูเปอร์ไซย่านะครับผม นี่ครับดราก้อนบอลแซดหนึ่งซองจะมี2เหรียญนะครับถือว่าทำได้ดีครับ คุ้มสุดๆเลยครับนี่ครับเป็นจอมมารบูร่างอ้วนนะครับผมนี่ครับมาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับดราก้อนบอลแซดนะครับ สองเหรียญให้ได้ลุ้นแบบนี้ครับสนุกครับผมต่อมาครับซองที่3ได้เป็น นี่ครับผมน่าจะเป็นพ่อของเบจิต้ากับเบจิต้าตอนเด็กนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับผม เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เป็นโงกุลนะครับผม โคตรเท่เลยครับผมต่อไปครับผมซองนี้เราจะได้เป็นอะไรอุ๊ มีวิบวับด้วยครับทุกคน และแล้วเราก็ได้เป็นเหรียญพิเศษแล้วนะครับทุกคนนี่ รวมแก๊งซุปเปอร์ไซย่านะครับผมไม่ใช่ครับรวมแก๊งชาวไซย่านะครับ ขออภัยด้วยครับนี่ครับรวมแก๊งชาวไซย่านะครับผมมีนัปปะ มีเบจิต้ามีโงกุลเลขตัวหนึ่งชื่ออะไรนะผมลืมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นผู้เฒ่าดาวนาเมกนะครับผม นี่ครับ ต่อไปครับเรามาดูซองต่อไปกันเลยเราได้เหรียญพิเศษมา1เหรียญแล้วนะครับ อุ้ย นี่ก็เหรียญพิเศษอีกแล้วครับทุกคนอุ้ยสุดยอดครับนี่ อันนี้จะเป็นเหรียญเล็กนะครับทุกคนเอ๊ะรุ่นนี้มีทั้งเหรียญใหญ่และเหรียญเล็กนะครับ โอ้อันนี้จะเป็นโงกุลร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับ นี่ครับแบบพิเศษ2เหรียญครับเป็นเหรียญใหญ่1เหรียญแล้วก็เหรียญเล็กอีก1เหรียญนะครับ สวยดีนะครับทุกคนควรค่าต่อการสะสมจริงๆครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับดราก้อนบอลแซดนะครับเหรียญกระดาษนะครับผมนี่ครับอันนี้จะเป็นหน่วยรบพิเศษกีนิวนะครับผมนี่ผมชอบเจ้าแก๊งนี้มากๆเลยนะครับ การต่อสู้ที่อยู่ในความทรงจำนะครับผม นี่ก็มาแล้วครับผม นี่ครับหัวหน้าหน่วยรบพิเศษกีนิวนะครับผมเจ้าตัวกีนิวนั่นเองนะครับ <laughs> มาตัวม่วงๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลข19นะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับผม นี่ครับเป็นมนุษย์ดัดแปลงใช่ครับมนุษย์ดัดแปลง หมายเลข19นะครับ อันนี้จะเป็นโอ้ เขียวๆแบบนี้พิกโกโลครับทุกคนนี่ เท่เลยครับยืนกอดอก อันนี้ก็เป็นฉากในตำนานอีกฉากหนึ่งนะครับนั่นก็คือโงกุลจ้องหน้ากับฟิเซอร์นะครับผม กำลังหาเรื่องกันอยู่เลยนะครับ <laughs> ต่อไปครับเรามาดูอีกซองหนึ่งครับตอนนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะครับทุกคน มาแล้วครับพอพูดปั๊บก็มาเลยนะครับซ้ำเหรียญแรกครับเป็นพิกโกโลนะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นดาบูล่านะครับผม นี่ดาบูล่านะครับอันนี้จะเป็นภาคของจามันบูนะครับทุกคน เรามาดูซองต่อไปครับ ซองนี้เราจะได้เหรียญพิเศษอีกหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผม เรามาลุ้นกันครับ อันนี้จะเป็น อะไรนะครับสโปโปวิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะครับน่าจะใช่นะครับสโปโปวิดนะครับผม แล้วก็เจ้าฟิสเซอร์นะครับนี่ตัวร้ายในตำนานนะครับ นี่ครับเจ้าฟิสเซอร์นะครับ อีกซองหนึ่งครับเรามาดูซองนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นลูกน้องของฟิสเซอร์นะครับซาบอนนะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็เท่ดีนะครับผมตอนแปลงร่างก็มีพลังที่เก่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบจิต้านะครับกำลังปล่อยพลังเลยนะครับซองสุดท้ายแล้วครับผมเรามาดูกันครับว่าเราจะได้เหรียญพิเศษอีกสักเหรียญหรือเปล่าแทนทดีแดมแทมแทมแทนแทนแทนนี่จะเป็นเบจิต้านะครับผมซ้ำนะครับผมเหรียญนี้ซ้ำนะครับ แล้วนี่เป็นโอ้เราได้เป็นโกหังครับทุกคน เป็นเหรียญพิเศษอีกด้วยนะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม สรุปผลงานวันนี้นะครับผมได้เป็นเหรียญพิเศษทั้งหมด3เหรียญนะครับเหรียญใหญ่2เหรียญแล้วก็เหรียญเล็กอีก1เหรียญนะครับเท่มากๆเลยครับทุกคนนี่ครับ ถือว่านี่ครับซ้ำแค่2เหรียญนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าสะสมมากเลยนะครับเหรียญกระดาษดราก้อนบอลนะครับ โอโตริ X โอเดนย่านะครับผมเรามาดูขนมกันครับโอโตริรสซีฟู้ดนะครับผม นี่ครับ เป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับข้าวโพดอบกรอบนะครับ ผมงำงำงำโอ้ยอร่อยมากๆเลยครับ รสชาติไม่ตกเลยนะครับผม นี่ครับผมผลงานของผมวันนี้นะครับ นี่ควรค่าต่อการสะสมนะครับ เปิดสนุกมากๆเลยนะครับ เพราะว่า1ซองก็แถมได้2เหรียญด้วยกันเลยนะครับผมนี่ครับดราก้อนบอลแซด โอเดนย่า X โอโตรินะครับแถมฟรีของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือเหรียญกระดาษดราก้อนบอลนั่นเองนะครับผม ต้องไปตามหากันนะครับ ใครแฟนๆดราก้อนบอลนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ต้องมีเก็บไว้สะสมเป็นที่ระลึกนะครับ นี่ครับ ไปตามหาเหรียญพิเศษกันนะครับ ทุกคนมีทั้งเหรียญเล็กและเหรียญใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขานะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ